อะไรวะข้างหลังอะ เฮ้ยมันกัดมันกัดมันกัด นี่มันวัวเลยปะไอ้กวางนี่ว่า เอาละเราหยิบเกม demo มาอีกแล้วฮะ แล้วนี่จะเป็นแนวแบบว่า โอ้โหเสียง <laughs> ผมเห็นมันมีไดโนเสาร์ก็เลยแบบว่าน่าสนใจนะดูกันว่า เดี๋ยวเราจะได้เจอฉากตอนไหนนะอุ้ยลิ้นพัน เราสวมบทบาทเป็นนักวิทยาศาสตร์ ในฐานทัพลับของกองทัพนะฮะ อุ้ย โอ้บรรยากาศ อะไรวะเนี่ย โอ้โห มีตัวมีตนนะอันนี้ซูมออกได้ไหมเอ้ยรถเท่จัด วิ่งได้วิ่งได้โอ้รถสวยมาก แต่ว่ากดอะไรไม่ได้ตอนนี้ บรรยากาศค่อนข้างที่จะ เหมือน Silent Hill นะ เราก็จะเดินไป สำรวจสักแป๊บหนึ่ง ว่าขอบเขตของ โอ้ กูก็ตกใจไอ้เวรเสียงมึงนี่ เสียงตัวเองนะอันนี้ รถคันนี้เราขึ้นได้ปะ โหลไปด้วยครับมีคนขับไหมเนี่ย ผมต้องไปไหนอะข้างหลังขึ้นได้ปะ ไม่ได้นะ บันไดปีนได้ปะ ไม่ได้ อุ้ยโอ้โหรถกองทัพ อุ้ย นี่มันป้อมสอยเครื่องบินนี่ ไอ้เชี่ยโอ้โห ใครมันบีบแตรวะ มันมีคนอยู่ด้วยเหรอ ฮะคืออะไรอะ มาขวางทางทำไมครับ ไปไม่ได้เหรอ เหมือนข้างในจะมีคนยืนอยู่กำลังเตรียมการอะไรสักอย่าง โอเค แต่เราเป็นใครวะเราเป็นด็อกเตอร์ โอ้มีไฟฉายด้วยนี่ว่า พื้นฐานเกมก็ต้องมีไฟฉายดิ อันนี้เข้าได้วะ ฮัลโหล ตรงนี้มันช่าง บาดเสียวเหลือเกิน เวลาเหยียบน้ำมีเสียงด้วยนะอันนี้ ทำไมเปิดไฟกันแบบนี้วะ ฮะ เปลืองไฟรถอะ เปลืองแบตอะดิ แต่ก็ดีนะสว่าง อันแหละ น่าจะได้ไปตรงนี้แหละ ใช่ไหม วู้ ให้ผมเล่นต่อไหมครับ โอเค ได้ไปต่อนะ demo นะ อันนี้ เรามาสู่ชั้น ถือว่าใต้ดินแล้วกันอันนี้ นะ น่าจะมีการ ไฟ โอเคไฟ มีเก้าอี้ด้วยนะ กล้องวงจรปิด มีการเปิดไฟทิ้งไว้ เฮ้ย ดูเหมือนว่าจุดนี้จะได้ไปต่อ เฮ้ยคืออะไรวะเนี่ย การทดลองแบบว่า เฮ้ย เก็บอะไรมาวะ อย่าบอกเราต้องนอนนี่ ฮะอันนี้คือกำลังกลับตัวนอนเหรอ เดี๋ยว เออ ปึ๊บ มันคือเครื่องอะไรวะ ชิบหายแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคไม่มีอะไรปลอดภัยดี รีบไปคันโยก อ๋อรอด ฮะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยว ไปเลน ใจเย็นนะ อุ้ย โอ้โหได้เห็นแล้ว นี่ไงไดโนเสาร์ เป็นสิ่งเดียวที่ กดมาเล่นเกมนี้ คงมีแค่นี้สินะตัวเดียวพอ มันมาบุกฐานแล้ววะ อุ้ย ตรงนี้มันมีป้อมยิงเครื่องบินนี่หว่า อย่าบอกว่ายิงไดโนเสาร์เหรออ๋อ เฮลิคอปเตอร์ไปแล้วไปยิงนกเหรอ เกิดอะไร ฮะ ฮะฮะ รถหายไปตรงนี้กูจำได้ มารับเราสินะ เอา เครื่องบินตก ชิบหายแล้วเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มัน โหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ เรากำลังสู้กับอะไรอยู่วะ เดี๋ยวรู้ใช่ไหม ไปทางไหนดีเนี่ย ถ้าเกิดว่า มีเหตุตรงนี้ เครื่องบินมันกำลังมา อะไรอ่ะก้อนหินเฉยๆนะ อุ๊ย เข้ามาในป่าได้ด้วย ไฟฉายอยู่ไหนอะ มันมีเสียงกำลังหลอกล่อเราอยู่ เหมือนเราจะ ต้องกลับไปทางถนนนะอันนี้ ไปอีกทางแล้วกัน ทางที่ทิศทางของเครื่องบินตก อะไรอ่ะ ใจเย็นนะ อยู่ตรงรถก่อนปลอดภัยใช่ไหม เฮ้ย สัญญาณเตือนนี่ว่าชิบหายแล้ว เดี๋ยวมีตัวอะไรมาทำไงอะ เบาๆ โอ้ วิมีแสงอะไรด้วยอะ อันนี้เราต้อง เหมือนจะต้องหมอบป่ะ ได้เวลาคลานแล้ว อะไรวะข้างหลังอะไม่กล้ามองเดี๋ยว อะไรมันวิ่งอะ มันไม่ใช่คนแล้วตอนนี้ ฮัลโหลไม่กล้าออก ออกเลยปะ น่าจะเสียงกวางอะไรเงี้ยฝูงกวาง โอ้โห ทิศทางไหนวะเนี่ย ตรงนี้ไปได้ปะ มันจะตันเพราะว่า ฮะ อ่ะ หมูป่ารู้กันหมูป่าเนาะอันนี้ ทางตรงกันข้ามเหมือนจะมีทางไปต่อครับ เจอกับยางรถยนต์ นี่เราขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ กูเห็นเงาอะไรวะ นั่นใช่นายหรือเปล่า ตัวที่ฉัน เฮ้ยจะปะจ๊ะ เอ้า โอ้โหตัวกระเปียกนิดเดียว ที่แท้ก็เงาเองสินะ แม่เฮ้ยมันกัดมันกัดมันกัดเฮ้ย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 อย่ากัดผมอย่ากัดผม เก็บได้ป่ะไฟฉายเนี้ยมันสว่างอ่ะ เดี๋ยวกูต้องไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว กูจะเจอตัวนี้ฆ่าไม่ได้ โอ้โห <laughs> จุกจุกจุกกูจุกก่อน เดี๋ยวตุยเดี๋ยวตุย โอ้โหมันตามถึงไหนวะเนี่ย หาทางก่อนโอ้ยเยอะแถวนี้เยอะ เยอะด้วยแถวนี้ โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คือ มันอยากให้เล่นต่อ อย่าเพิ่งมาดิไม่มีอาวุธเหรอ ฮะมีอาวุธเปล่า เปลี่ยนทิศทางก็ได้อันนี้โอ้โหทางตันเดี๋ยวเลาะรั้วแป๊บนึง ต้องหลบไปที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ อย่าฆ่าผมโอ้ยอันนี้มันขึ้นได้ปะ ฉันจะเอาหินปานาย หัวร้อนแล้วนะ มึงจะไปไกลถึงไหน demo ก็มีแค่นี้แหละเฮ้ยนี่ไงผมจะต้องรอด กูเจอทางไปแล้วกูเริ่มใหม่ เจอหนทางแล้ว จะกัดฉัน นี่ไงเสยเข้าไปมันตามมาไม่ได้เว้ย ทีนี้ไม่ตามกูสักตัวเลย ชิบหายแล้ว ข้ามมาดินแดนแบบว่า มาดูซิเจ้าหนู โอ้ไม่มีสักตัวเลย สบายตรงนี้ เชี่ยอะไรเนี่ย คนโอเคอุ่นใจมันยิงอะไรอยู่วะมันยิงอะไรวะ โอ้โหมองไม่เห็นนะดิ เดี๋ยว เอ้าเสียงเงียบไปแล้ว เป้าหมายถูกยิง หรือว่า คนที่ยิงกำลังเป็นอะไรอยู่ ไม่รู้เลย เหมือนจะมีทางไปตรงนี้เฮ้ยจึ๊บ เอ๋ เสียงคอนเทนเนอร์สินะ กูหลบก่อนเลย เฮ้ยหรือว่าเสียงเฮลิคอปเตอร์วะ เอาละซอกนี้ไปต่อได้ ไม่รู้ หรือ โอ้โหฉีกือตาโส อะไรอะ เดี๋ยวนี่มันโอ้โห นี่มันวัวเลยปะไอ้กวางนี่ว่า นี่มันกวางเลยนะเว้ยมันมาได้ยังไงวะ คนไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ ชัดเจน เอ๊ะ ตรงนั้นมี การ ใช้รถคันนี้เหรอ อ๋อปั่น อะอ๋อให้มันทำงาน โอเค เพื่อที่ยกให้เรา ได้ก้มเข้าไป โอเคผมเข้าใจ อย่าทับกูนะ โห ให้เล่นนานอยู่นะ demo อะ คือยังไม่มีอาวุธเลยอะ เก็บหินเก็บไม้อย่างเงี้ย ให้ผมได้ ชื่นใจ อุ่นใจ เหมือนจะเจอทางอันนี้ปะ ทางเหินๆนี่ให้ไปต่อตลอดเลยเพราะมันกระโดดไม่ได้ ชัวร์นั่นไง แล้วเราก็ลงมานี่เหรอ อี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  ชัดเจน แบบหนึ่งนะ โอ้โห มึงมองมาทางนี้หรือเปล่าน่ะ โอ้โหเล็บยาวซะด้วย ครับ คือถ้าเราพุ่งไปคือนายจะไล่เลยปะ อ่ะได้ไปเลยดิ โอ้โห อ๋อผมยอมแล้ว อุ้ย โอ้โห หัวเราะด้วยใช่ไหม คือ กูลงไม่ได้แล้วดิทางนั้นอะ ต้องไปทางนี้เหรอ ซูมดูดิ <laughs> แม่งดักแบบนี้แสดงว่า demo คง ได้เล่นเท่านี้แหละครับ เจอกันใหม่ครับ อาจารย์ อาจารย์